สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกับข่าวท้องถิ่น ประจำวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 2567 หัวข้อข่าวท้องถิ่นมีดังนี้ครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เตรียมประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งเพิ่ม พร้อมระดมแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่ประชาชนจนกว่าจะผ่านพ้นช่วงหน้าแล้ง อุทยานแห่งชาติเขา300ยอด ประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำบริเวณศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวชั่วคราว หลังประสบปัญหาภัยแล้งน้ำลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง กรมการค้าภายในเตือนผู้ค้าอาหารปรุงสำเร็จอย่าฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาหลังสำรวจต้นทุนอาหารสดส่วนใหญ่ไม่ได้สูงขึ้น กระทรวงพาณิชย์เตรียมนำสื่อมวลชนและผู้เกี่ยวข้องพิสูจน์คุณภาพข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลก่อนเปิดประมูลขายในเดือนพฤษภาคมนี้ ติดตามรายละเอียดของข่าวครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เตรียมประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งเพิ่มพร้อมระดมแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่ประชาชนจนกว่าจะผ่านพ้นช่วงหน้าแล้ง นายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่าขณะนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มีการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินกรณีภัยแล้งใน 5 อำเภอ 18 ตำบลและกำลังพิจารณาประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งเพิ่มทั้งในอำเภอปราณบุรี300ยอดและกุยบุรีเนื่องจากแนวโน้มสถานการณ์ภัยแล้งในขณะนี้ยังคงไม่คลี่คลายและได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งนำรถบรรทุกน้ำสะอาดออกแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคจนกว่าจะผ่านพ้นช่วงหน้าแล้งขณะที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงซึ่งตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่กองบิน 5 ยังคงขึ้นบินปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องทันทีที่สภาพอากาศเอื้ออำนวยแม้จะยากต่อการควบคุมให้ฝนตกในพื้นที่เป้าหมาย
สถานการณ์ภัยแล้งก็ยังคงมีอยู่นะครับ ซึ่งณวันนี้ได้มีการประกาศพื้นที่ประสบสาธารณภัย หรือว่าเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินกรณีภัยแล้งนี่นะครับ ไปในพื้นที่5อำเภอจาก8อำเภอนะครับ ก็มีปราณบุรีทับสแก บางสะพานอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์แล้วก็หัวหิน รวมทั้งหมดเนี่ย18ตำบลนะครับใน5อำเภอ แล้วก็มี1เทศบาลตำบลแล้วก็142หมู่บ้าน4ชุมชนครับ ผู้ที่ประสบความเดือดร้อนเบื้องต้นเนี่ยจากการประกาศไปแล้วเนี่ย 16,000 กว่าครัวเรือนครับ กำลังจะประกาศเพิ่มอีกครับเนื่องจากว่า ก็ยังมีภัยแล้งที่ยังไม่ลดลงนะครับจะมีอำเภอที่จะเป็นพื้นที่ที่จะประกาศใหม่นะครับจะกำลังเสนอกำลังสำรวจข้อมูลอยู่ก็คืออำเภอสามร้อยยอดบางส่วนอำเภอกุยบุรีครับ อันนี้จะเน้นหนักไปที่น้ำอุปโภคบริโภคส่วนที่น้ำเพื่อการเกษตรเนี่ยก็ทางหน่วยงาน ด้านการเกษตรก็กำลังอยู่ในระหว่างการสำรวจที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ ในช่วงนี้เน้นหนักในเรื่องของการบริหาร น้ำนะครับเพื่อ ให้มีน้ำอุปโภคบริโภคตลอดไปจนกระทั่งถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ ในบางอำเภอนะครับ ผมได้คุยกับทางการประปา ส่วนภูมิภาคบางอำเภอเริ่มมีการบริหารจัดการน้ำด้วยการลดแรงดันน้ำครับเพราะฉะนั้นในบางช่วงเนี่ย น้ำอาจจะไหลเบานะครับสืบเนื่องจากว่ามีความจำเป็นต้อง บริหารน้ำเพื่อที่จะให้น้ำยืดระยะน้ำใช้นะครับยืดระยะในการ จัดการไปจนกระทั่งถึงเดือนกรกฎาคมนะครับอย่างไรก็ตามในช่วงนี้ ฝนหลวงก็ดำเนินการทุกวันนะครับดำเนินการทุกวันเมื่อมีโอกาสความชื้นพอทางฝนหลวงก็ขึ้นทุกวันนะครับโดย เมื่อขึ้นแล้วก็จะมีฝนตกบางส่วนนะครับทั้งในพื้นที่ของเราเองแล้วก็พื้นที่ข้างนอกนะครับซึ่งเป็นจุดที่ควบคุมไม่ได้ทั้งหมดนะครับว่าจะให้ตกที่ไหนอย่างไรครับ
อุทยานแห่งชาติเขา300ยอดประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำบริเวณศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวชั่วคราวหลังประสบปัญหาภัยแล้งระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง นายพงศธรพร้อมขุนทศหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่าปัจจุบันพื้นที่ชุ่มน้ำทุ่ง300ยอดกำลังประสบปัญหาภัยแล้งด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดส่งผลให้บัวในบึงบัว300ยอดรวมทั้งพันไม้น้ำชนิดต่างๆเริ่มเหี่ยวเฉาส่วนปริมาณน้ำบริเวณทุ่ง300ยอดก็ลดน้อยลงอย่างต่อเนื่องทำให้เรือบริการนำเที่ยวไม่สามารถให้บริการนักท่องเที่ยวได้แล้วดังนั้นทางอุทยานจึงพิจารณาประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำบริเวณศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวและถ้ำเขาจูบกันและหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่สย.4 เขาขั้นบันไดเป็นการชั่วคราวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าสภาพแวดล้อมในพื้นที่จะกลับมาเป็นปกติ กรมการค้าภายในเตือนผู้ค้าอาหารปรุงสำเร็จอย่าฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาหลังสำรวจต้นทุนอาหารสดส่วนใหญ่ไม่ได้สูงขึ้น นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่ากรมการค้าภายในได้สำรวจราคาสินค้าที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดอย่างต่อเนื่องโดยพบว่าราคาผักสดเริ่มปรับลดราคาลงแล้วเช่นมะนาวถั่วฝักยาวต้นหอมผักชีส่วนไข่ไก่ราคาใกล้เคียงปีก่อนโดยไข่ไก่เบอร์ 3ราคาเฉลี่ยฟองละ4 บาท 1 สตางค์เนื้อหมูกิโลกรัมละ132 บาทจากปีก่อนอยู่ที่กิโลกรัมละกว่า140 บาท น้ำมันพืชขวดละ45 บาทถูกลงจากปีก่อนที่46 บาทส่วนเนื้อไก่ราคาใกล้เคียงกับปีที่แล้ว ส่วนต้นทุนอาหารสดส่วนใหญ่ไม่ได้ปรับสูงขึ้นดังนั้นจึงขอเตือนร้านอาหารปรุงสำเร็จอย่าฉวยโอกาสปรับขึ้นราคากรมการค้าภายในจะติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด หากประชาชนพบการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาสินค้าสามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วน 1569 หากตรวจพบการกระทำความผิดมีโทษปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือจำคุก 7 ปีหรือทั้งจำทั้งปรับนอกจากนี้กรมการค้าภายในยังได้นำไข่ไก่ราคาถูกแผงละ 95 บาทมาจำหน่ายที่รถโมบายธงฟ้าและเปิดจุดจำหน่ายรวมถึงนำร้านธงฟ้ามาเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคอาหารจานด่วนในราคาถูกไม่เกิน 35-40 บาท กระทรวงพาณิชย์เตรียมนำสื่อมวลชนและผู้เกี่ยวข้องพิสูจน์คุณภาพข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลก่อนเปิดประมูลขายในเดือนพฤษภาคมนี้ นายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าวันที่ 6 พฤษภาคมนี้จะนำคณะผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์สื่อมวลชนผู้ที่สนใจเข้าร่วมประมูลข้าวในโครงการรับจำนำข้าวรวมถึงบริษัทตรวจสอบคุณภาพข้าวเดินทางไปดูข้าวในสต็อกของรัฐบาลที่ฝากเก็บไว้ในคลังสินค้า2แห่งที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์รวม 150,000 กระสอบว่ามีสภาพเป็นอย่างไรเป็นข้าวเสื่อมสภาพตามที่มีการกล่าวหาหรือไม่เพื่อให้ทุกคนสิ้นข้อสงสัยก่อนนำมาเปิดประมูลขายในเดือนพฤษภาคมนี้เพื่อเคลียร์ปัญหาให้จบให้เจ้าของคลังนำคลังสินค้าไปใช้ประโยชน์อื่นการเดินทางไปดูคุณภาพข้าวในครั้งนี้เพื่อพิสูจน์ให้ชัดเจนถึงคุณภาพข้าวว่ากินได้ไม่ใช่ข้าวเน่าเพราะเจ้าของคลังรมยาทุก 1-2 เดือนตลอด 10 ปีที่ผ่านมาและตนเองจะชิมข้าวให้ดูจะเลี้ยงอย่างดีมีกับข้าวพร้อมรับประทานด้วยทั้งนี้คาดว่าจะมีผู้สนใจเข้าร่วมการประมูลข้าวในสต็อกของรัฐบาลหลังจากเคยเปิดประมูลมาแล้วก่อนหน้านี้แต่ผู้ชนะประมูลทิ้งสัญญาไม่ยอมรับมอบให้เสร็จสิ้นการประมูลในครั้งนี้ต้องกำหนดเงื่อนไขให้เข้มงวดเพื่อไม่ให้ทิ้งสัญญาเช่นวางเงินค้ำประกันที่สูงขึ้นคาดว่าจะขายได้หลายร้อยล้านบาทเงินที่ได้จากการขายส่วนหนึ่งจะนำมาจ่ายชดเชยให้กับเจ้าของคลังสินค้าเพื่อเป็นค่าเสียโอกาสทางธุรกิจที่ต้องปิดคลังสินค้านาน10 ปีโดยที่ไม่ได้รับประโยชน์รวมถึงจ่ายเป็นค่าเช่าค่ารมยาที่องค์การคลังสินค้าค้างชำระให้กับเจ้าของคลังด้วย สำหรับการปรับขึ้นเงินบำนาญราชการและค่าแรงขั้นต่ำได้สั่งการให้กรมการค้าภายในกำกับดูแลราคาสินค้าอุปโภคบริโภคโดยขณะนี้ยังไม่มีรายงานสินค้ารายการใดขออนุญาตปรับขึ้นราคาเข้ามาโดยหากพบการขึ้นราคาไม่เหมาะสมจะขอตรวจสอบต้นทุนสินค้า ช่วงนี้ไปติดตามรับฟังพยากรณ์อากาศครับ พยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 2567 พยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ส่วนมากระหว่างบ่ายถึงค่ำลักษณะทางอุตุนิยมวิทยาที่สำคัญลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง20% ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคลมแปรปรวนความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันลมแปรปรวนความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร คาดว่าอุณหภูมิสูงสุด 39 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 26 องศาเซลเซียส วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:35 น.พรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกาพรุ่งนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 3:17 น.และน้ำลงเต็มที่เวลา 17:52 น.จบข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ธนวัฒน์ วงศ์วิริยะวณิชอ่าน